สวัสดีค่ะสิทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะพามาเบิ่ง Seven-Eleven นะจ๊ะอยู่เมืองแขกนะจ๊ะจะเป็นคือยังอยู่เมืองไทยบ่จ้ะเดี๋ยวจะพามาเบิ่งข้างในเนาะจะมีกับข้าวกับน้ำคือยังเมืองไทยเฮาบ่เด้อจ้ะเดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิ่งเนาะจ้ะอันนี้เป็นเที่ยแรกในชีวิตเด้อจ้ะที่มาอยู่นี่ ที่เข้า Seven-Eleven เนาะเพราะว่าเมื่อก่อนมันบ่มี Seven-Eleven อยู่นี่ โอเคจ้ะตามมาเลย นี่นะจ้า Seven-Eleven นะจ๊ะเมืองแขกอาบูดาบีก็มีเด้อเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเด้อพี่น้อง
In seven eleven they have some like this. Can you have something eating?
อยู่นี่ก็จะมีผลไม้ด้วยจ้ะผลไม้ที่เป็นกล่อง มีข้าวกล่องด้วย คล้ายๆของไทยเนาะแต่ว่าอาจสิน้อย มีข้าวกล่องขาย
Give you because the, uh, sorry for your safety. Please ask for
โหยอยากกินอันนี้อะสลูปี้คล้ายๆเซเว่นที่เมืองไทยเลยจ้ะคล้ายๆคล้ายๆอยู่เมืองไทยเนาะแต่ว่าก็จะมีน้อยพวกอาหารที่กิน มีน้ำโค้กเครื่องดื่มปกติเลยนะคะที่ยังอยู่เมืองไทยนี่นะคะตามฮะ This chocolate, this coffee, this chocolate. You need?
ice cream.
No, maybe same same this.
Mm.
มีแก้วละหกแก้วละแปดแก้วละสิบเอาแก้วละสิบนะจ๊ะ อันนั้นก็จะเป็นช็อกโกแลต อันนั้นก็จะเป็นเอ่อกาแฟเซเว่นนะจ๊ะเมืองแขกก็จะมีพวกผ้าอนามัยพวกอย่างคือยังเมืองไทยเฮาล่ะเนาะ แล้วก็จะมีไอติมโคนพร้อมด้วยจ้ะ ไอติมโครนอุ้ยก็โอเคอยู่นะ ก็เลิศอยู่ มีขนมปัง มีพวกมาม่าเนาะ มาม่า มาม่าเกาหลี มีขนมเล มีทุกอย่างเนาะ มีหม่องนางเล่นชาร์จแบต ที่ชาร์จแบตด้วย แต่ว่ากับข้าวกับน้ำบ่หลาย มีแต่สไตล์ สไตล์ไทยกินไม่ได้ค่ะ
This one?
Yeah.
Cheese.
Cheese spicy. ขนมแลพี่น้องกินขนมแล
My, but this uh, cheese beautiful, beautiful more this.
ชีสนอน เขาบอกว่าอันนี้อะแซ่บพี่น้องเขาบอกว่าแซ่บสองแฮมว่าเจ๊
Cheese very good.
Try to the lamb.
Try
What is?
this lemon and spicy. Very good. Lemon and spicy.
Check too. I try to.
This with uh, onion.
Ah.
This with chicken.
Maybe this is better.
Mm. And
มีหม่องนั่งเล่นพี่น้องหม่อง มากับแขกนะคะทุกคน นี่นะคะ มีตู้ เอ ที เอ็ม ข้างใน เครื่องถ่ายเอกสารพร้อม Seven Eleven นะคะอาบูดาบี คล้ายๆเมืองไทยเนาะคล้ายๆกัน คล้ายๆไทยแลนด์ มีสลูปปี้ด้วย เอ้ย อะไรนะ ไม่ใช่สลูปปี้ ไอติมโคน ไปแล้วนะคะทุกคนกลับแล้วได้แล้วได้ของละ ตอนนี้กลับบ้านละไปค่ะไปแล้วนะคะ กลับบ้านแล้วนะคะ วันนี้ได้อะไร Habibi, what you drink? Coca-Cola?
Coca-Cola.
Coca-Cola ได้แล้วนะคะ ออกออกจากเซเว่นแล้วพี่น้อง โคคาโคล่าพี่น้องได้แก้วหนึ่งแล้วก็ได้ขนมเลจ้ะ เป็นกล้องพร้อมแล้วก็เป็นอ่า อันนี้พร้อมเนาะย่างกลับบ้านตอนนี้ เอ้ยบ่แม่นย่างกลับบ้านย่างไปเอารถมื้อนี้พามาซื้อของอยู่เซเว่นกันเลยแบบ รีวิวเซเว่นให้ดูนะคะ ความเปรียบเทียบเนาะกะเซเว่นเมืองไทยอ่ะสิเลิศกว่า เลิศกว่าซุอย่าง ของกินของของกิน
Want to eat sushi?
อ่าร้านซูชิ พอร้านซูชิ ป้ายแดงๆอยู่เมืองไทยเลิศกว่าซุอย่างพี่น้อง เพราะว่าเพราะว่าอันนี้เขาหัวแต่มาเปิดอะปกติ ปกติสิบ่มีเด้เมื่อก่อนสิบ่มีปีที่แล้ว ปีสองปีที่แล้วสิบ่มี Seven Eleven อยู่อาบูดาบี เมื่อก่อนสิมีอยู่ดูไบด้วยจ้ะ เขาหัวแต่มาเปิดเนาะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้าไปไหนนะคะทำอะไรเดี๋ยวสไตล์แขกอาหรับนะคะ เป็นสไตล์อีสานเนาะพี่น้องเนาะหาเที่ยวเมืองแขกด้วยจ้ะมีโอกาสได้มาเนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้าสวัสดีหักทุกคนด้วยจ้าสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย